หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างความประหยัด ความทนทานและสไตล์ที่โดดเด่นในแบบฉบับสปอร์ตสตรีทไบค์ Suzuki GR หนึ่งร้อยห้าสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และความเร้าใจในการขับขี่ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูดุดันพร้อมกับสมรรถนะที่ตอบโจทย์สำหรับทั้งมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ ดีไซน์ที่สปอร์ตและทันสมัย Suzuki GR หนึ่งร้อยห้าสิบ มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นสะท้อนความเป็นสปอร์ตไบค์อย่างเต็มรูปแบบ โครงสร้างตัวถังแบบ diamond frame เสริมความมั่นคงและน้ำหนักเบาไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงแหลมพร้อมไฟท้ายเลดเสริมความล้ำสมัยขนาดตัวรถเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เบาะนั่งแบบแยกสองตอนให้ความสบายในการขับขี่ทั้งคนขี่และคนซ้อน ไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันหรือออกทริปยาวๆ ก็มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ขุมพลังและสมรรถนะ หัวใจหลักของ GR หนึ่งร้อยห้าสิบ คือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังที่พอเหมาะสำหรับการขับขี่ทั่วไป มีอัตราเร่งดีตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ระบบเกียร์แบบธรรมดา ห้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่แม่นยำและลื่นไหล พร้อมกับระบบจ่ายน้ำมันหัวฉีด เอฟ ไอ ที่ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างและการควบคุม ในด้านการควบคุม Suzuki GR หนึ่งร้อยห้าสิบ มาพร้อมโช้คอัพหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบ swing arm พร้อมโช้คคู่ที่ช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยม เพิ่มความนุ่มนวลในทุกพื้นผิวถนน ระบบเบรกหน้าดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกให้การหยุดที่มั่นใจและปลอดภัย วงล้อขนาด สิบแปด นิ้วทั้งหน้าและหลังพร้อมยางแบบ tubeless ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสถานการณ์ ความประหยัดและค่าดูแลรักษา อีกหนึ่งจุดเด่นของ GR หนึ่งร้อยห้าสิบ คือเรื่องของความประหยัดน้ำมัน ด้วยระบบหัวฉีดที่ออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องเดินทางทุกวัน รวมถึงค่าดูแลรักษาที่ไม่สูงอะไหล่หาง่าย และการบำรุงรักษาแบบง่ายง่ายตามมาตรฐานของ Suzuki ช่วยให้ผู้ใช้สามารถดูแลรถของตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งช่างตลอดเวลา เหมาะกับใคร Suzuki GR หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีทั้งความเท่และใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือผู้ที่ชอบขับขี่แบบสบายๆในเมืองรวมไปถึงผู้ที่กำลังมองหารถสำรองหรือรถใช้ประจำวัน ที่ทั้งประหยัดและเชื่อถือได้นอกจากนี้ยังเหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นขับขี่ เพราะควบคุมง่ายน้ำหนักเบาและไม่แรงจนเกินไป สรุป ในภาพรวม Suzuki GR หนึ่งร้อยห้าสิบ คือมอเตอร์ไซค์ที่น่าจับตามองในกลุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ด้วยดีไซน์สปอร์ตขับขี่สนุกควบคุมง่าย และมีความประหยัดเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ใช้งานแบบอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือออกทริประยะกลาง GR หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว หากคุณสนใจ Suzuki GR หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่าลืมแวะโชว์รูม Suzuki ใกล้บ้านคุณเพื่อทดลองขับและสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศทั่วเอเชีย รวมถึงประเทศไทย